สวัสดีครับหลวง Channel นะครับ วันนี้นะดูนะครับโอ้โหบอนสีนะครับบอนสี สวยงามมาก สวยงามมากนะ แต่ละอ่าพันธุ์ไม่เหมือนกันนะนี่สีออกชมพูนะ อ่าเป็นลายเส้นตรงกลางใช่ไหมเส้นตรงกลางนี่เป็นสีชมพู ด้านรอบนอกของใบเนี่ย มันเหมือนรูปหัวใจนะเห็นไหม เป็นรูปหัวใจอ่ามันเป็นรูปหัวใจ ความสวยงามของมันนะครับ อ่ารอบๆก็เป็นรูปหัวใจเป็นสีเขียวนะดูนะดูแล้วก็ทนนะฮะ เนี่ยใบนี่มีสีและบอนสีเนี่ยออกมานานแล้วเป็นสองสามอาทิตย์แล้วนะนะ เห็นไหมฮะ เขาอยู่ในกระถางนะครับเขาอยู่ในกระถาง เห็นไหมบอนเยอะแยะเลยนะอ่าเล็กๆน้อยๆในลูกๆเขานะ <laughs> เป็นครอบครัวบอนสีนะครับ วันนี้นะวันนี้จะมาสาธิตเอ่อให้แนะนำเทคนิคนะครับ เราปลูกในกระถางนะครับ สมมุติว่าเราถ้าเราอยู่บ้านเรารดน้ำทุกวันทุกวันนะฮะ แต่ถ้าเราไป ไม่อยู่บ้านสักสี่ห้าวันเนี่ยไปเที่ยวเงี้ยเออไม่อยู่นะ หรือไปธุรกิจหรือทำอะไรนะ นอกบ้านอ่านานๆเนี่ยไม่ได้กลับบ้านเลยเนี่ย ต้นไม้มันก็จะเฉานะฮะเพราะว่ากระถางดอกไม้เนี่ย มันแห้งนะฮะน้ำที่รดเรารดอ่ะ มันก็จะซึมลงใต้กระถางหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาแนะนำนะครับ แนะนำว่าเราทนทานยังไงครับ ก็มีอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือหาจานนะฮะจานรองเห็นไหม จานรองน้ำเห็นไหมอย่างเงี้ย อย่างนี้ จานรองเห็นไหม แล้วเอาน้ำใส่เข้าไปเห็นไหม เอาน้ำใส่เข้าไปนะครับ ใส่ข้างบนก็ได้นะ ลดข้างบนลดข้างบน มันจะลงไปข้างล่างนะแล้วน้ำก็จะอยู่ใน ในในภาชนะข้างล่างรองรับนะ แต่ถ้าอย่างนี้มันก็อยู่ได้ไม่นานนะอยู่ได้ไม่นานนะครับ นะครับ อยู่ได้ไม่นาน อยู่แค่วัน หรือยังไงนะ ไม่นาน แต่ถ้าเรามาเปลี่ยนใหม่นะครับ เอาแบบ เออถังเนี่ยเห็นไหม เราตัดถังอะไรได้ที่มันใหญ่กว่ากระถางนะ ใหญ่กว่ากระถางนะครับ ใหญ่กว่ากระถางนะครับ เพื่อแต่กระถางเราสวมลงไปได้เราใส่น้ำลงไปนะ การใส่น้ำลงไปเนี่ยใส่สักครึ่งหนึ่งนะครึ่งหนึ่งของกระถาง นะครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งของถังนะอย่าให้สูงนะฮะ ถ้าสูงแล้วรากมันจะไปโดนน้ำแล้วมันจะเน่านะฮะ ต้องให้อยู่ ครึ่งหนึ่งนะของกระถาง นะฮะเพื่อที่รากมันจะได้ดูดน้ำจากข้างล่างขึ้นนะฮะ ดูดอะไรน้ำจากไหนก็หนักน้ำจากในถังนี่นะครับ อ่าทีนี้เราจะสาธิตนะครับจะสาธิตละ อ่า เราใส่ลงไปนะ อ้าวยังไม่ใส่นะครับ ยังไม่ใส่ใส่น้ำก่อน น้ำมีนิดเดียวนะครับ เอาแค่ครึ่งหนึ่งตรงนี้นะเอาครึ่งหนึ่งของกระถางครับ ใส่น้ำลงไปนะ ใส่น้ำลงไปนะครับอ่าได้ละได้ละครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งของกระถางนะครับ อย่าให้ เต็มนะฮะเดี๋ยวจะล้นกระถางแล้วรากเน่านะฮะ บอนสีเราจะตายนะครับอ่าได้ละนะเราใส่กระถางลงไป ใส่ลงไปนะฮะนะเห็นไหม ใส่กระถางลงไปนะครึ่งหนึ่งนะครับเห็นไหมครึ่งหนึ่ง น้ำดูดรากมันก็จะดูดน้ำขึ้นไปนะครับตลอดเวลาน้ำนั่นก็มันต้นไม้เนี่ยไม่ได้กินน้ำมากนะฮะนะ ต้นน้ำไอ้ต้นไม้เนี่ยไอ้ไอ้ไม่ใช่บอนสีนะไม่ได้กินน้ำมากนะครับอาศัยอยู่ในร่มนะ ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ใช่อ่าบอนแดดนะบอนในร่มนะฮะสลัวสลัวมันจะโตนะฮะ นะดูนะครับเนี่ยมันจะอยู่ได้เราจะอยู่ได้เป็นอาทิตย์เลยนะฮะ โอ้ไปต่างประเทศกลับมาน้ำเรายังไม่หมดนะ ก็แสดงว่าเราไม่ต้องรดน้ำเลยเนี่ยเห็นไหมเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้เราก็ไม่ต้องใช้ละอ่าเห็นไหม ใช้น้ำกลับมาเนี่ยน้ำก็ยังมีอยู่นะมันก็ เราไม่ต้องรดน้ำเลยเห็นไหมนี่คือเทคนิคอย่างหนึ่งนะ ถ้าเราจะออกนอกบ้านหรือไม่มีใครรดน้ำให้เนี่ยตายแน่นอนแต่ถ้าเราใช้เทคนิคนี้เนี่ยแน่นอนรอดนะครับรอด นะนี่คือหลวง Channel นะครับนี่คือคนรักต้นไม้นะชมรมคนรักต้นไม้ รัก นะฮะให้เกิด เรียกว่าเออเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งทำให้ต้นไม้เราโตหรือว่าไม่ตายนะฮะ มีน้ำกินตลอดนะโอเคครับ หลวง Channel ครับขอบคุณครับชมรมคนรัก ต้นไม้หรือไม้ เอื้อบอนสีนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ